ขอให้พี่น้องทั้งหลายยึดนี้ซึ่งเป็นหลักธรรมเข้าไปเป็นหลักใจ อย่าดีดอย่าดิ้นจนเกินเหตุเกินผลไม่ดีงามเลย ส่วนสำคัญที่สุดซึ่งเราเป็นลูกชาวพุทธ ก็คือศีลธรรม ให้มีอยู่ในใจบ้างในวันหนึ่งวันหนึ่ง คำว่าลูกพระพุทธเจ้าก็คือลูกพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ไปที่ไหนให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าคือพุทโธระลึกถึงพระธรรมคือธัมโม ระลึกถึงพระสงฆ์คือสังโฆ ระลึกถึงความตายคือมรณะนัสติ เราจะมีการตายได้ทั่วโลกดินแดนไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าได้ เวลามีความเป็นอยู่อย่างนี้ขอให้ประพฤติตนไปตามศีลตามธรรม เวลาตายไปแล้วก็เลยไปสู่คติมีโลกสวรรค์เป็นสำคัญสำหรับผู้มีธรรมในใจจะไปสู่สถานที่ดี คติที่เหมาะสม